สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชีย ที่น่าเชื่อถือที่สุด หรือแอดไลน์ได้ที่ @bk8news เริ่มต้นกันที่พี่อาจต้องรอถึงวินาทีสุดท้ายในการเซ็นเฟรงกี้เดยองครับ เดมินเดอร์ครับสื่อของอังกฤษครับรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาจจะต้องรอถึงวินาทีสุดท้ายของตลาดช่วงซัมเมอร์เพื่อเซ็นสัญญากับเฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนาร่วมทัพ สตาร์ทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ถือเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเอริกเทนฮากนายใหญ่ของปีศาจแดงที่มุ่งมั่นจะคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้โดยมีข่าวพัวพันกันตลอดทั้งจบฤดูกาล 2021-22 ที่ผ่านมาหลังจากมีการเจรจากันมาอย่างยาวนานกับเจ้าบุญทุ่มในท้ายสุดทีมดังจากสเปนก็ตอบรับข้อเสนอที่ 85 ล้านยูโรครับโอ้โหสูงจริงๆครับ โดยมีรายงานว่าจะแบ่งจ่ายก้อนแรกครับอยู่ที่ 75 ล้านยูโรส่วนที่เหลือครับอีก 10 ล้านยูโรนั้นเป็นไปตามเงื่อนไขอย่างไรก็ตามครับทางสื่อดังของสเปนรายงานว่าทางเดยองเองไม่สนใจย้ายไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและต้องการปักหลักอยู่ที่บาร์เซโลนาต่อไปทางเดอะมิเรอร์อ้างว่านายใหญ่ชาวฮอลแลนด์รายนี้นะครับไม่ยอมแพ้และพร้อมที่จะรอจนวินาทีสุดท้ายของตลาดเพื่อเซ็นสัญญากับลูกน้องเก่าโดยอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกมองว่ายังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดีลนี้นะครับยืดยื้อมานานเนื่องจากว่าบาร์ซ่าเองยังค้างคาเรื่องของค่าเหนื่อยกับเดยองอีกถึง 20 ล้านยูโรด้วยกันครับ บาร์ซ่าเองจำเป็นจะต้องลดค่าจ้างของนักเตะที่ทีมจ่ายอยู่ที่ 560 ล้านยูโรโดยการปล่อยเดยองออกไปช่วยแบ่งเบาภาระราว 20 ล้านยูโรครับ ข่าวต่อมาทูเคิลตอบหลังข่าวลือหนักเชลซีส่วนคว้าโรนัลโดในช่วงซัมเมอร์นี้ โทมัสทูเคิลครับกุนซือของเชลซีนั้นเปิดอกเปิดใจถึงประเด็นข่าวโยงสิงห์บลูกับดาวเตะระดับท็อปอย่างคริสเตียโนโรนัลโดครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในตลาดรอบนี้นะครับทัพสิงโตน้ำเงินครามเพื่อบรรลุข้อตกลงการคว้าราฮีม สเตอร์ลิง จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาร่วมทัพรายแรกในตลาดซัมเมอร์นี้อย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาภายใต้มูลค่าคาดการราวถึง 47.5 ล้านปอนด์ครับโดยพวกเขานะครับได้ปล่อยตัวกองหน้าตัวเป้าอย่างลูกากูออกจากทีมสู่อินเตอร์มิลานภายใต้สัญญายืมตัวเป็นระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลการเสียบิ๊กรอม ออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ทำให้พวกเขาตกเป็นข่าวคราวพัวพันหัวหอกระดับบิ๊กเนมทั้งเลวานดอฟสกี้และโรนัลโดในช่วงที่ผ่านมาแม้ทูเคิลเองจะมีทรัพยากรอย่างคลายฮาแวร์ตและติโมเวเนอร์อยู่ในทีมเวลานี้ก็ตามครับผมไม่ผิดโอกาสแต่อย่างใดครับในการเซ็นกองหน้ารายใหม่แต่เวลานี้ยังไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดเราโฟกัสกับการคว้ากองหลังคนใหม่ซึ่งนั่นไม่ใช่ความลับแต่อย่างใดแล้วหลังจากที่เราค่อยว่ากันอีกทีถึงความเป็นไปในทางอื่นๆทูเคิลกล่าวให้สัมภาษณ์ระหว่างทัวร์พรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาเราต้องต่อกรกับ2ทีมระดับท็อป ซึ่งก็มีสเปอร์เดินหน้าในตลาดอย่างดุดันเช่นเดียวกันพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าเดิมมีหนึ่งยอดโค้ชระดับโลกขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่น้อยหน้ากับโค้ชใหม่และอาร์เซนอลก็มีการเสริมทัพด้วยนักเตะชั้นยอดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจึงต้องรักษามาตรฐานเพื่อดวลกับพวกเขาอีกด้วย ครับผมอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะว่าดีลของเดยองนะครับก็ต้องเป็นเรื่องราวของเงินเงินทองครับที่ทางบาร์ซ่าเองยังค้างคาอยู่นะครับเอาละนะครับนี่ก็ต้องลุ้นกันอีกทีครับว่าเดยองนะครับ เราจะสามารถปิดดีลได้หรือไม่นะครับ นี่การเบรกข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ